ก้าวไกลกลืนน้ำลายใช้ภาษีประชาชนไปดูโรงงานผลิตบุหรี่ไฟฟ้าที่จีน อันนี้ไม่รู้แล้วนะ ก็กฎหมายบ้านเรามันยังผิดนะ ก็ต้องว่ากันตามกฎหมายอะกฎหมายมันผิดอยู่แต่ปรากฏเนี่ยไปพอคนเขาเห็นว่าเฮ้ยสินค้านี่มีตาไอ้สามเหลี่ยมด้วยนะพักเวรตะไลด้วยอ๋อ มันก็ขี้คุยไงจริงมันทำแจกนั่นแหละมันทำขายนั่นแหละนะมันก็จะบอกว่าเนี่ยโอ้นี่ถ้าใส่ยี่ห้ออื่นแล้วคนไม่ซื้อมั้งนี่ไงคนที่จะเข้าไปเป็นสส มีหน้าที่บัญญัติกฎหมายให้เราอ่ะไม่เคยคิดจะเคารพกฎหมายเลยอ่ะ แล้วจะเข้าไปทำหน้าที่ได้ไงและที่สำคัญไอ้คนชั่วมันยังเลือกมันเข้าไปอีกเนี่ยต้องด่าไอ้คนเลือกเออถูกไหมท่านผู้ชม ถูกไหมเออมาดูหน่อย สิบเดือนรัฐบาลเพื่อไทยอย่าลืมตอบด้วยนะคุณให้สอบผ่านหรือไม่โพลจะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอ่าขอบคุณนะครับหลายชั้นนะฮะ ทำไมไม่ตั้งชื่อพรรคตัวเฮียไปเลยนะฮะเนี่ยตัวเฮียทั้งนั้นนะ